เปิดตัวแล้ว Infinix Note สามสิบ VIP ใช้ชิป Dimensity แปดพันห้าสิบ กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ ล่าสุดทาง Infinix ก็ได้เปิดตัว Infinix Note สามสิบ VIP สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เน้นการชาร์จเร็ว และมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์และ Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์สว่างสูงสุด เก้าร้อย นิต ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity แปดพันห้าสิบ Octa Core ให้แรมมาที่ สิบสอง กิก พร้อมรอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เลนส์รองความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ไม่ระบุสเปคนะครับ และเลนส์ตัวรองความละเอียด สอง ล้านพิกเซลอีกตัวครับ ซึ่งไม่ระบุชนิดเลนส์เช่นกันครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีทั้งหมด สอง สีคือ Magic Black และ Glacier Blue ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Infinix Note สามสิบ VIP มีราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ